จริงๆในชีวิตประจำวันมีอนิจจสัญญา เกิดให้เราเห็นตลอดเวลา เช่นเราเคยอารมณ์ดีๆนะเพื่อนมา นินทาเรา เห็นไหมเสียงกระทบหู ขุ่นขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหม อารมณ์ที่เคยเป็นปกติ เกิด โทสะขึ้นมาแล้ว ถ้าเราเป็นคนที่ดูจิตอยู่คอยรักษาอารมณ์ให้เป็นอุเบกขาอยู่เฮ้ย โทสะเกิดมาได้ไงอ่ะเราระวังไม่ให้มันเกิดเห็นไหม เกิดละเกิดปรากฏละ เราก็รีบทิ้งละนันทิปุ๊บ กลับมารู้ลมหายใจ กลับมาสร้างอารมณ์อุเบกขาเฉยๆโทสะดับละ เห็นไหมถ้ามันจะไปใหม่ก็รีบทิ้งใหม่ ดึงกลับมา อย่าไปให้มันเสพอกุศลนาน เพราะยิ่งเสพนาน ยิ่งเกิดนิสัย ฝั่งไม่ดีคืออนุสัยใช่ไหม เราจะต้องไม่ให้นิสัยไม่ดีเกิดนาน เพราะมันจะนำพาเราไปในตำแหน่งผืนนาที่ไม่ดี เหมือนเมล็ดพืชปลิวไปในผืนนาที่ไม่ดีนั่นแหละ เราเห็นอย่างเนี้ยเรียกเราเห็นอนิจจังแล้ว เรารักษาจิตอยู่เห็นจิตเปลี่ยนเอ้ย เปลี่ยนอีกแล้ว เดินมาสักพักหนึ่งเพื่อนชมเราโอ้แต่งตัวสวยเนี่ยดีใจอีกแล้ว เห็นไหม ดีใจเกิดเอ๊ะเมื่อกี้คุณได้ยินเขานินทาโอ้อันนี้เขาชมเราดีใจแล้ว เสียใจดีใจเสียใจดีใจ วันวันหนึ่งกี่ครั้งเคยสังเกตไหม โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยถ้าใครเฝ้าสังเกตดีๆนะ วันวันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อย นะเยอะมาก นั้นโยมต้องฝึกเลี้ยง อุเบกขาเลี้ยงความนิ่งๆของจิตไว้ นะ แล้วโยมจะเห็นชัดเห็นอนิจจสัญญาเห็นจิตเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เราจะรู้เลยว่าโอ้โหจิตเป็นอนิจจังเปลี่ยนตลอดเลย เนี่ยเห็นอนิจจสัญญาแล้ว เห็นไหมเห็นความไม่เที่ยง วันแรกไม่มั่นใจวันที่สองดูต่อก็ได้ จิตก็ยังอยู่สภาพเดิม นะ วันที่สามอาทิตย์ที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกดูไป จิตจะคงตัวอยู่อย่างนี้ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นสัจจะความจริงอย่างนี้ตลอดเวลา และเราก็ อาจจะเกิดความทุกข์ว่าเอ๊ะ อย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ ก็ต้องมีปัญญาพระเจ้าบอกจิตไม่ใช่ของเรา อืมเห็นไหมปฏิเสธมันเลยที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย ที่มันดีมันเลวเนี่ยไม่ใช่ของเรานะ เราเป็นผู้ยึดติดเราเนี่ยคือสัตตานังพระองค์จึงเรียกพวกเราทั้งหลายว่าสัตว์ไง ท่านไม่ได้ว่าเรานะ ท่านพูดความจริงเพราะคำว่าสัตว์ของท่านเนี่ยคือผู้ยึดติดแปลว่าผู้ยึดติด นะ นั้นตัวพระองค์เองก็เป็นผู้ยึดติดมาก่อน แต่พระองค์เนี่ยเลิกความเป็นผู้ยึดติดแล้วเพราะพระองค์มีปัญญาแล้วศีลสมาธิปัญญาของพระองค์มรรคมีองค์แปด เนี่ยอนิจจสัญญาเห็นอย่างเงี้ยสั้นๆง่ายๆ